สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
สำหรับ Civic Type R ถือเป็นรถสายพันธุ์สปอร์ตที่ใครๆหลายคนอยากจับจองเอาไว้ในครอบครอง อีกทั้งจากกระแสตอบรับที่ดีของแฟนๆ Honda ชาวไทย ที่มีต่อ Civic Type R ล่าสุด Honda เตรียมเปิดรับจองสิทธิ์ Civic Type R อีกรอบ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้เป็นต้นไป โดยเปิดขายราคาเดิม พร้อมส่งมอบรถได้ในเดือนเมษายนนี้แน่นอน ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ได้ประกาศว่า Honda ได้เปิดรับจองสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของสำหรับผู้ที่สนใจ รถยนต์สายพันธุ์สปอร์ตอย่าง Honda Civic Type R ครั้งใหม่ อย่างเป็นทางการ โดยจะเริ่มให้เข้าไปจองสิทธิ์ได้ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านทางเว็บไซต์ของ Honda ประเทศไทยครับ และสำหรับ Honda Civic Type R ถือเป็นรถยนต์ที่ได้รับการออกแบบทั้งภายนอกและภายในที่สะท้อนความสปอร์ต และมีความโดดเด่นเฉพาะตัวในทุกมุมมอง รวมถึงยังสะท้อนตัวตนในทุกไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิต โดยภายนอกของ Civic Type R จะได้รับการติดตั้งสปอยเลอร์ท้ายสีดำที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่ม downforce และช่วยลดแรงต้านทานอากาศให้ต่ำลง รวมถึงรูปทรงและตำแหน่งของครีบยังช่วยในการทรงตัวที่มีความเร็วสูง และชุดท่อไอเสีย center triple ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Civic Type R ส่วนภายในห้องโดยสารจะตกแต่งด้วยสีดำแดง มาพร้อมกับเบาะนั่งสปอร์ตแบบ Type R พวงมาลัยหุ้มหนังกลับแบบ Type R ที่มาพร้อมกับหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ ที เอฟ ที ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว และหน้าจอเครื่องเสียงสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว ที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวา โดยจะมาพร้อมกับประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกและเร้าใจ กับขุมพลังเทอร์โบ ด้วยเครื่องยนต์ Direct Injection Dodge VTEC Turbo ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ที่ให้กำลังสูงสุด สามร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด ที่มีโหมดการขับขี่ สี่ โหมดให้เลือก ได้แก่ Plus R Mode Sport Mode Comfort Mode และ Individual Mode ที่สามารถปรับตั้งค่าการขับขี่ได้เอง แต่ทั้งนี้ครับ ทาง Honda ก็ไม่ได้ลืมเรื่องความปลอดภัย โดยได้ใส่เทคโนโลยีความปลอดภัยมาให้อย่างครบครัน เพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing และเทคโนโลยีความปลอดภัยพื้นฐานอื่น ๆ ที่ครบครัน อาทิเช่น กล้องมองภาพด้านหลังปรับมุมมองได้ สาม ระดับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าและด้านหลัง และระบบควบคุมประตูอัจฉริยะ พร้อม Honda Smart Key Card เป็นต้นครับ และสำหรับราคาค่าตัวของ Honda Civic Type R ก็จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ โดยจะมีสีภายนอกทั้งหมด ห้า สีให้เลือก ได้แก่สีดำคริสตัล สีเทาโซนิก สีแดงแรลลี่ สีขาวแชมเปี้ยนชิพ และสีน้ำเงินเรซซิ่งครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ